ในคลิปนี้ผมจะเอาวิธีการเทรดใน Time Frame หนึ่ง นาทีด้วยการเล่นแบบ ICT มาสอนทุกคนกันครับ ซึ่งสามารถปั้นพอร์ตจากศูนย์ไปจนถึง สามหมื่น ได้ภายใน สอง อาทิตย์ ตัวเลขนี้และเทคนิคนี้อ้างอิงมาจากบิดาแห่ง ICT อย่างไมเคิล เจ ฮัดเดลสตัน ซึ่งเป็นผู้คิดค้นกลยุทธ์การเทรดแบบคนวงในให้เราได้ใช้กัน ซึ่งปัจจุบันนั้นกำลังเป็นที่นิยมครับ แต่ผมเชื่อว่ายังมีไม่กี่คนที่รู้และเข้าใจการเทรดของมันจริงๆ ในคลิปนี้ถ้าทุกคนดูจบจะเข้าใจทุกประเด็นอย่างเคลียร์แน่นอนครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมว่าเราไปเข้าที่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ครับก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ORC Crypto อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะนำวิธีการเทรดแบบกลยุทธ์ของ ICT ใน Time Frame หนึ่ง นาทีมาสอนทุกคนกันครับ แล้ววันนี้พิเศษกว่าวันอื่นครับ เพราะวันนี้ผมได้ทำ checklist มาให้ทุกคนด้วยนั่นเองครับ แต่ผมจะยังไม่บอกในตอนนี้นะครับ อยากให้ทุกคนดูและทำความเข้าใจไปพร้อมกัน เพราะจุดประสงค์ของผมเนี่ยไม่ได้แค่จะเอา checklist มาบอกทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนไปทำตามครับ แต่ทุกคนจะต้องเข้าใจมันก่อนว่าแต่ละอย่างเนี่ยทำงานอย่างไร เพราะฉะนั้นดูคลิปนี้ให้จบ ผมจะสอนทั้งหมดในกลยุทธ์ หนึ่ง นาที พร้อมกันในวันนี้นั้นมันจะต้องเป็นการใช้เพื่อเลือก Time Zone แล้วก็ Session ในการเข้าเล่นด้วย เพราะฉะนั้นมันจะต้องเข้าใจจริงๆก่อนที่จะนำ checklist นี้ไปใช้นะครับ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ถ้าไม่เป็นการรบกวนทุกคนสัญญากับผมก่อนได้ไหมครับ หลังจากที่ดูคลิปนี้จบเนี่ย ผมจะอธิบายตาม step พร้อมกับให้ checklist ไป ทุกคนเข้าใจหรือไม่เข้าใจ หรือว่าผมอธิบายแล้วมันติดขัดตรงไหนที่ผมอธิบายแล้วยังงงๆอยู่ อยากให้ทุกคนคอมเมนต์บอกผมหน่อย หรือว่าอธิบายแล้วมันดีไม่ดียังไงหลังจากจบคลิปนี้ บอกผมหน่อยในคอมเมนต์ได้ไหมครับ ถือว่าสัญญากับผมหน่อยนะครับ ผมจะได้เอาข้อมูลตรงนี้ไปปรับปรุงในครั้งหน้าที่คลิปต่อไปจะออกมา ทุกคนจะได้ดูคลิปอย่างมีคุณภาพนั่นเองครับ โอเค ผมว่าทุกคนอยากรู้กันแล้วงั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โอเค ในกลยุทธ์วันนี้นะครับ เราจะเทรด ICT ที่ Time Frame หนึ่ง นาที บอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าใครที่มีกระดานดูกราฟไหนเนี่ยสามารถใช้ได้เหมือนกันหมดเลย แต่ในที่นี้ผมใช้ tradingview เนาะ ทุกคนที่มีอาจจะมี เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ หรือว่ากระดานดูหุ้นไทยก็สามารถใช้เทรดได้ คือการเทรดแบบนี้มันจะต้องทำการปรับตามตลาดที่เราทำการเทรด ไม่ใช่การปรับเพียงแค่ตลาดใดตลาดหนึ่งแล้วใช้ได้ทุกตลาดนะครับ ซึ่งสิ่งแรกนะครับ ในวันนี้ผมจะมายกตัวอย่างด้วยการเทรด Forex ก็คือเป็นคู่เงินแล้วกัน ซึ่งปกติเนี่ยผมเทรด crypto เป็นหลักใช่ไหมครับ แต่ผมก็เทรด Forex ได้ด้วย เพราะว่ากระดานที่ผมใช้เทรดเนี่ยคือ Bing𝕏 มันสามารถเทรดได้ทั้ง Forex crypto หุ้นนอก ดัชนี แล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์อย่างน้ำมันหรือทองคำ เดี๋ยวทุกคนถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยค่อยไปดูหรือว่าคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาเข้าที่เนื้อหาของเราก่อนนะครับ ก่อนอื่นสิ่งที่ผมจะบอกก็คือการเทรด Forex ของผมเนี่ยจะจับคู่สินทรัพย์ เฉพาะสินทรัพย์ที่ถูกจับคู่ด้วย ยู เอส ดี เท่านั้นครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส ดี จับคู่กับ ยูโร ยู เอส ดี จับคู่กับ Japan ยู เอส ดี จับคู่กับไทยบาท ยู เอส ดี จับคู่กับสิงคโปร์ดอลลาร์ ได้หมดเลย แต่ขอว่าเริ่มต้นการ set up การเทรดนั้นจะต้องเป็นการจับคู่เหรียญด้วย ยู เอส ดี ครับ หลังจากที่เปิดมาในที่นี้ผมยกตัวอย่างด้วย ยู เอส ดี จับคู่กับสิงคโปร์ดอลลาร์นะครับ ให้เราเลือก time zone ที่เราจะต้องการ นั่นคือการระบุ time zone นิวยอร์กลงไปครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่รู้ time zone นิวยอร์กเนี่ยสามารถที่จะ mark ได้เลย แต่ในที่นี้ผมจะเอา indicator เข้ามาช่วย ให้ทุกคนคลิกที่คำว่า indicator ครับ แล้วพิมพ์คำว่า session ครับ จะเจอ indicator session ของคุณลักเซาโก้นะครับ ก็คลิกไปแบบนี้เลย หลังจากคลิกปุ๊บปิดไปก่อนครับ ทุกคนจะได้หน้าตาแบบนี้มาครับ ก็จะมี session ของซิดนีย์ โตเกียว ลอนดอน แล้วก็นิวยอร์ก การเทรดในวันนี้เราจะใช้ session ของการเทรดนิวยอร์กเท่านั้น เพราะเราเลือกเป็น ยู เอส ดี แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะเทรดแบบอื่น ทุกคนสามารถมาปรับ time zone ได้ก็คือซิดนีย์ โตเกียว หรือว่าลอนดอนก็ได้ ตอนนี้ทุกคนเข้าใจคอนเซปต์แล้วนะครับ ทีนี้วันนี้ผมจะจับคู่เหรียญ ยู เอส ดี ดังนั้นผมจะใช้ time zone ของนิวยอร์กเท่านั้น ให้ทุกคนเปิดดับเบิลคลิกเพื่อทำการตั้งค่าครับ คลิกไปที่ Input ทุกคนจะได้หน้าตาแบบนี้ครับ เราจะใช้ time zone นิวยอร์ก ดังนั้นลอนดอน โตเกียว กับซิดนีย์ เราติ๊กออกไปเลยครับ หลังจากติ๊กที่นิวยอร์กแล้วนะครับ ให้มาดูด้านล่างที่เขียนว่า ยู ที ซี ถ้าเป็นเวลามาตรฐานเนี่ยของนิวยอร์กมันคือ ยู ที ซี ลบสี่นะครับ เราเขียนไปแบบนี้เลยสำหรับ time zone ไทยของเราเราก็กรอกไปลบสี่แบบนี้นะครับ แล้วมาดูด้านบนที่ Session A ครับ ตลาดนิวยอร์กที่เราจะทำการเล่นนั่นคือตลาด Forex ซึ่งตลาด Forex เนี่ยจะเปิดตอน แปดโมงเช้าของทุกวันทำการนะครับ ดังนั้นเราจะมาเซตค่าตรงนี้ให้เป็น ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ครับ ซึ่งวิธีการเล่นแบบ ICT เราจะเล่นเพียง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งแรกของการเปิดตลาดเท่านั้น หมายความว่า แปดโมงบวกไปอีกชั่วโมงครึ่ง ก็เท่ากับ เก้าโมงครึ่ง ผมก็จะมาเซตเวลา N ของมันครับ ให้อยู่ที่ ศูนย์เก้าสามศูนย์ เท่านั้นครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนกดโอเคไปเลยครับ เราก็จะเจอหน้าตา Time Zone แบบนี้ แต่ตอนนี้นะครับผมปรับ Time Frame ที่ สิบห้า นาทีอยู่ ทุกคนเลยจะเห็นว่าทำไมมันถึงเล็กแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนปรับ Time Frame ไปที่ ห้า นาทีก่อนครับ ก็คลิกที่ Time Frame ห้า นาทีได้เลย หลังจากที่กดมาที่ Time Frame ห้า นาทีแล้วนะครับ ผมอยากพาทุกคนไปดู checklist นิดนึงครับ ตอนนี้ทุกคนได้เลือกคู่สินทรัพย์ที่ผมบอกแล้ว ดังนั้นติ๊กถูกไปก่อนเลยครับ ต่อมาระบุ Time Zone นิวยอร์กนะครับ ก็คือ แปดโมงจนถึง เก้าโมงครึ่งก็ติ๊กถูกไปได้เลยครับ ต่อมาระบุ Time Zone ของนิวยอร์กนะครับ ตั้งแต่ แปดโมงจนถึง เก้าโมงครึ่งก็ติ๊กถูกไปเลยครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำนั่นคือการหา liquidity ใน time frame ห้า นาทีนั่นเองครับ ทีนี้เราก็กลับไปที่ tradingview กันครับ ในการกำหนดจุด liquidity นั้นให้เราดูบนกราฟครับว่ากราฟณเวลานี้จุดตรงไหนที่เป็นจุดที่ราคาวิ่งเข้าไปแล้วโดน reject อยู่หลายครั้ง เราจะตีว่าจุดตรงนั้นคือ liquidity หรือเราสามารถมองตามสวิงได้ครับ ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าเป็นด้านล่างเนี่ยก็เป็นบริเวณนี้ ก็ตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นจุด liquidity ดังนั้นจุดตรงนี้ก็ใช่ จุดตรงนี้ก็ใช่ แต่เราจะตีที่สวิงล่าสุด ก็ตีไปแบบนี้เลยครับ อ่ะ เราตีว่าจุดตรงนี้คือ liquidity และเราก็เขียนไปด้วยครับ ว่าตรงนี้คือ liquidity ต่อไปนะครับเราต้องตีมันจะต้องเป็นกรอบเนาะก็คือทั้ง upper แล้วก็ lower ครับ ด้านบนก็จะมีเหมือนกันคือจุดที่ราคาเนี่ยวิ่งไปแล้วก็ reject อยู่หลายครั้งนะครับ จริงๆแล้วหลายคนอาจจะมาตีตรงนี้นะครับสำหรับการตีจุด liquidity ตรงนี้เนี่ยคือผมก็คิดว่ามันก็ช่วยได้เลยครับ ถ้าเล่นตามหลักของกฎ ICT แบบเป๊ะๆ แต่ว่าไอเดียนี้ผมไม่ค่อย buy เท่าไหร่ เพราะผมมองว่าการเกิดตรงนี้นะครับมันอาจจะเป็นการเกิด fake out หรือ liquidity sweep ดังนั้นผมจะทำการตี liquidity โดยอาศัยยอดเก่าๆด้วยครับ คือมองว่าจุดตรงไหนให้มันเป็นพื้นฐานของการวาง liquidity ของเรา ซึ่งจากที่ผมดูนะครับ ผมก็จะได้ว่า liquidity ของผมจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้ครับ แล้วทุกคนก็ใส่ไปเลยว่ามันคือ liquidity หลังจากที่ทุกคนเนี่ยตีกรอบใน time frame ห้า นาทีแบบนี้เพื่อหา liquidity ได้แล้ว ต่อไปเรามาดูchecklist ข้อต่อไปกันครับ ตอนนี้ liquidity หาแล้วติ๊กถูกไปเลยครับ หลังจากนั้นเราจะเปิดเข้าไปใน time frame หนึ่ง นาทีเพื่อรอทำการเทรด ผมขอติ๊กไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะเราก็จะเปิดเข้าไปใน time frame หนึ่ง นาทีเลย กลับมาที่ tradingview ครับ เปิดเข้าไปที่ time frame หนึ่ง นาทีเลย เราก็จะเจอแบบนี้ครับ ทีนี้การที่เราจะเริ่มต้นทำการเทรดได้นั้น เราจะต้องรอ session ของนิวยอร์กนั้นสตาร์ทก่อนครับ ตอนนี้เราเจอแล้วใช่ไหมครับว่าจุดตรงนี้คือ liquidity ของเรานะครับ บริเวณที่เราตีเส้นไข่ปลาสีขาวไว้เลย แต่เรายังทำการเทรดอะไรไม่ได้เลยครับ นั่นหมายความว่าเราต้องรอ time zone ของนิวยอร์กนั้นมันสตาร์ทก่อน ในที่นี้ผมก็จะปล่อยให้กราฟมัน run ไปก่อนครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเรามี indicator ในการดู แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ใช้ indicator ตัวนี้ได้ไหมได้ครับ คือการมาดูที่กราฟ ผมจึงสามารถ mark กราฟแบบนี้ได้ ดังนั้นตัว session ที่ผมเปิดขึ้นมาใครจะไม่ใช้ indicator เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าจริงๆเราไม่ต้องใช้ indicator ก็ได้ แต่เราใช้เพื่อทุ่นแรงนั่นเองครับ ดังนั้นเราจะรอให้ Time Zone New York นั้นเริ่มขึ้นก่อนครับ เราถึงจะทำการเริ่มเทรด และผมอยากให้ทุกคนฟังตรงนี้สักครู่เดียวครับ เพราะผมเชื่อว่าเทรดเดอร์หลายคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ไม่ได้เป็นคนที่เทรดเพียงสินทรัพย์เดียวแน่ๆ และก็จะต้องคอยใช้หลายโบรกเกอร์หลาย Exchange สลับไปมา ซึ่งยากต่อการควบคุมพอร์ตนะครับ จนบางครั้งเราเสียโอกาสในการเข้าเล่นช่วงที่ดีที่สุดไป แต่วันนี้ปัญหานี้ได้จบลงแล้ว เพราะผมอยากแนะนำกระดานเทรดที่ผมใช้อยู่ชื่อว่า Bing𝕏 เป็นโบรกเกอร์เดียวที่รวบรวมการเทรด Forex เทรดหุ้น รวมถึงหุ้นชั้นนำต่างประเทศเช่น Tesla Google Facebook เทรดทอง เทรดน้ำมัน และเหรียญ crypto เคอเรนซีแทบจะทุกเหรียญรวมไว้ทั้งหมดในกระดานเดียวแล้วครับ ORC Crypto วางใจและใช้อยู่ทุกวันทุกคนก็ไว้ใจได้เลยครับ หากสนใจทำการเทรดให้คลิกสมัครที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แอบบอกไว้นิดนึงนะครับ ใครที่สมัครจากช่อง ORC Crypto โดยการคลิกผ่านใต้คลิปนี้ ในอนาคตผมมีของมาเซอร์ไพรส์สำหรับคนที่สมัครผ่านช่องของเรา และทำการเทรดอย่างแน่นอนผมให้สัญญาครับ อีกทั้งเรามีทีมงาน Support Bing𝕏 Thailand เป็นทีมงานมืออาชีพคอยดูแลทุกคนอยู่ในกลุ่ม Discord หากมีปัญหาการใช้งานไม่เข้าใจใดๆ สามารถพิมพ์สอบถามในกลุ่ม Discord ได้ตลอดเวลาเลยครับ หมดกังวลเรื่องของการใช้งานไปได้เลย ยังไงจะสมัคร Bing𝕏 ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่า Time Zone New York เกิดขึ้นมาที่กรอบนี้แล้ว หลังจากที่เกิดแท่งราคามา สิ่งที่เราจะทำต่อไป นั่นคือรอจนกว่าราคาจะวิ่งไปชน liquidity แล้วเกิด เอ็ม เอส เอส ครับ ในที่นี้เรายังไม่รู้นะครับว่าราคาเนี่ยจะวิ่งไปแบบไหน เรารอไปก่อนครับ ว่าราคาเนี่ยจะวิ่งไปชนโซน liquidity โซนไหน สมมุติว่าตอนนี้นะครับราคาเนี่ยกำลังวิ่งลงมาด้านล่างเนาะ มีแววว่าเหมือนจะชนที่โซน liquidity ด้านล่างนะครับ เราก็ปล่อยให้กราฟราคาเนี่ยมันวิ่งไปก่อนครับ และตอนนี้นะครับราคาก็วิ่งเข้ามาชนตัว liquidity ของเรา สิ่งที่เรา expect ก็คือมันจะต้องทำการดีดกลับมาครับ เพราะบริเวณนี้มีจุดที่มีสภาพคล่องอยู่เยอะ คนกำลังตั้งออเดอร์ buy อยู่เยอะนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็รอต่อไปจนกว่าราคาจะดีดกลับเข้ามา เมื่อราคาดีดกลับเข้ามานะครับ สิ่งที่เราจะทำคือเราจะต้องทำการวาดโครงสร้างของตลาดครับ จากรูปที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะสามารถวาดโครงสร้างตลาดได้ง่าย ๆ เลย ก็คือวาดแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำการเล่นก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิด เอ็ม เอส เอส หรือการเบรกโครงสร้างขึ้นไปได้ ตรงจุดนั้นนั่นแหละครับ ที่เราเริ่มจะทำการมองแล้วว่า เราจะทำการ bias และมองว่าเราควรจะทำการเปิด buy position นั่นเองครับ ยกตัวอย่างตรงจุดนี้ เรายังไม่เห็นราคานะครับว่ามันไปยังไงเนาะ เมื่อกี้ที่ผมวาดเพราะว่าผมยังไม่เห็นนะครับว่าราคาเนี่ยมันจะวิ่งยังไง ตอนนี้เราเห็นว่าราคาเนี่ยมันย่อลงมาอีก เราก็วาดอีกได้ครับ แบบนี้เลย และเราก็คาดหวังว่าจะให้ราคาเนี่ยมันขึ้นมาเพื่อทำ เอ็ม เอส เอส บริเวณนี้นะครับ เราก็รอไปก่อนว่าราคาจะเป็นแบบนั้นไหม ตอนนี้นะครับ ราคาได้ทำการ break และเกิด เอ็ม เอส บริเวณนี้ครับ ผมก็ทำการตีขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็เขียนไปเลยว่ามันคือ เอ็ม เอส เอส ลากให้เห็นชัดๆ แบบนี้เลย หลังจากที่เกิด เอ็ม เอส เอส แล้วนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้กลับไปดูตัว checklist เลย แล้วลองกลับไปดูตัว checklist กันหน่อยครับ ที่ผมทำไว้ให้ว่าหลังจากที่เกิด เอ็ม เอส เอส แล้วเราควรจะทำอย่างไร ลองกลับไปดู checklist กันครับ ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนที่รอจนกว่าราคาจะวิ่งไปชน liquidity และเกิด เอ็ม เอส เอส เกิดแล้วครับ ต่อไปสิ่งที่เราจะหานั่นคือการทำการหา fair value gap หรือว่า เอฟ วี จี นั่นเอง ดังนั้นเราจะกลับไปที่กราฟเพื่อหา fair value gap กันครับ เมื่อกลับมาถึงตรงนี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าการที่ราคามันวิ่งขึ้นมาได้รุนแรงแบบนี้ มันเกิดจากแรงส่งของ order blocks นั่นเอง เมื่อมี order blocks หรือว่าคนตั้งคำสั่งซื้อของเจ้าตลาด หรือว่ารายใหญ่อยู่บริเวณนี้มากๆนะครับ มันจะทำให้ราคานั้นเกิดการกระโดด เมื่อเกิดการกระโดดมันจะมีออเดอร์หลายๆออเดอร์ครับที่ยังไม่ได้ทำการ fulfill ซึ่ง gap ระหว่างออเดอร์ที่มันกระโดดไปที่ยังไม่ได้เติมเต็มออเดอร์ของ position นั้นๆครับ เราจะเรียกมันว่า fair value gap ยกตัวอย่างเช่น บริเวณนี้ การตี fair value gap นั้นเราจะตีที่ไส้แท่งเทียนแท่งหนึ่ง เพื่อข้ามไปหาแท่งเทียนอีกแท่งหนึ่ง โดยปกติเราจะต้องทำการตีเองนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากตีเอง เราจะลด workload ของเราสามารถใช้ indicator ช่วยได้ครับ ให้ทุกคนคลิกที่คำว่า indicator แล้วพิมพ์ไปเลยว่า fair Value Gap ของคุณลักเซาโกนะครับ ก็คลิกมาแบบนี้เลย แล้วทำการปิด indicator นี้ทิ้งไปครับ เราจะเจอ Fair Value Gap ที่ถูกตีให้แล้วด้วย indicator แบบนี้เลย ตอนนี้เราก็เจอจุด Fair Value Gap ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เกิด เอ็ม เอส เอส แล้วถูกไหมครับ ต่อไปเรามาดูใน checklist ต่อไปเลยดีกว่าครับว่า หลังจากเกิด Fair Value Gap แล้ว เราควรจะทำอย่างไร เราทำการหา Fair Value Gap ไปแล้วทำการ Limit Order ด้านบนสุดของ Fair Value Gap ครับ กลับไปที่กราฟเลย ตอนนี้เราเจอ Fair Value Gap อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม อัน แต่โดยปกติผมจะให้น้ำหนักกับ Fair Value Gap ที่มี gap กว้างมากที่สุดครับ ดังนั้นผมจึงจะให้น้ำหนักกับ gap นี้นั่นเอง gap ที่ทำการ break ผมก็จะทำการตั้ง Limit Order โดยวาง Limit Order ไว้เหนือตัว Fair Value Gap แบบนี้เลยครับ แต่ถ้าเกิด Indicator เนี่ยมันยุ่งเหยิงเกินไปมันไม่ clean นะครับ ทุกคนสามารถปิดไปได้เลยครับ แบบนี้เลย ดังนั้นเราปิด Fair Value Gap ไปแล้ว เราก็จะได้ Limit Order ที่เราตั้งแบบนี้ หลังจากตั้ง Limit Order แล้ว Stop Loss แล้ว Take Profit ล่ะ เราจะวางยังไง แน่นอนครับว่าผมก็ใส่ไว้ให้ใน checklist อีกแหละ สามารถกลับไปดูใน checklist ได้เลยครับตอนนี้ Take Profit เราจะ Take Profit ที่ Liquidity ที่ราคานั้นกำลังจะวิ่งไปหาครับ ส่วนการตั้ง เอส แอล หรือว่า Stop Loss นั้น เราจะตั้งที่โครงสร้างใหม่ หรือจุดที่ทำ liquidity แล้วกลับตัวขึ้นมา โอเคครับ เรากลับมาที่กราฟเลย ตอนนี้นะครับ เราจะวาง take profit ไว้ที่ตัว liquidity ที่เราได้ทำการวาดไว้ก็คือด้านบนแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการวาง stop loss ไว้ที่มี สอง จุดครับ จุดที่ หนึ่ง คือการวางไว้ที่ใต้ liquidity ที่วิ่งไปชนแล้วเกิดการกลับตัว กับจุดที่ สอง คือวางไว้ใต้โครงสร้างใหม่ โดยปกติแล้วนะครับ ผมจะ buy หรือว่าจะซื้อไอเดียที่วางไว้ใต้โครงสร้างใหม่ซะมากกว่า เพราะมันคือการวางไว้ใต้ order block นั่นเองครับ แต่การวางไว้ใต้เจ้าเส้น liquidity ที่เราตีนั้น มันก็คือเส้น liquidity ในอดีต เพราะฉะนั้นนะครับ บางคนอาจจะวางไว้ที่เส้น liquidity นี้ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ผมจะแนะนำว่าให้วางไว้ที่ใต้โครงสร้างใหม่จะดีกว่าครับ อย่าลืมว่าตอนนี้ออเดอร์ของเรา มันยังไม่ได้ทำการ fill เลยนะครับ หมายความว่าตอนนี้เรา set up การเทรด เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าราคาเนี่ยจะวิ่งลงมาเกี่ยวออเดอร์เราหรือเปล่า เราก็รอให้กราฟราคาเนี่ยมันวิ่งไปและดูผลลัพธ์ครับว่า หลังจากนี้นั้นกราฟจะเคลื่อนไหวออกมาเป็นอย่างไร ดังนั้นผมจะทำการเปิด replay เพื่อให้กราฟมันทำการวิ่งไปเลยนะครับ จะเห็นว่ากราฟวิ่งลงมายังจุด Fair Value Gap ที่เราทำการตีไว้แล้วครับ แล้วก็ปล่อยให้กราฟมัน run ต่อไป เดี๋ยวผมจะลากเจ้าตัวกรอบของการทำกำไรตามนะครับ และนี่ก็คือผลการเทรดด้วยระบบ ICT ใน Time Frame หนึ่ง นาทีที่ผมนำมาสอนทุกคนในวันนี้ครับ โดยในไม้นี้เราสามารถที่จะปิดการเทรดไปด้วยที่ Risk Reward Ratio อยู่ที่ สองจุดห้าหก เลยทีเดียว แต่ถ้าใครมีวิธีในการออกออเดอร์แบบใหม่หรือแบบอื่นนะครับ ก็สามารถที่จะ run เจ้าตัว Take Profit เนี่ยขึ้นไปได้อีก ไม่จำเป็นต้องมาหยุดที่ อาร์ อาร์ สอง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่กลยุทธ์และก็วิธีการเทรดเลย แต่อย่าลืมนะครับว่าการเทรดแบบนี้จะต้องให้เข้าอยู่ในเงื่อนไขที่ผมบอกใน checklist ทั้งหมด จึงจะสามารถทำการเทรดได้ ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งใน checklist ไป เราจะไม่อนุญาตให้ทำการเทรดทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นการเทรดแบบนี้ให้เข้าใจตรงกันก่อนว่าต้องเหมือนใน checklist เท่านั้นครับ ลองแวะกลับมาที่ checklist ดูครับว่าตอนนี้เราก็ได้ทำเงื่อนไขสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นครบ checklist แบบนี้จึงสามารถทำการเทรดได้นั่นเองครับ ผมมีอีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อที่จะเพิ่มความเข้าใจและมองได้หลาย ๆ มุมมองในตลาด เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าใจได้มากขึ้น แต่ก่อนที่จะไปฟังกันทุกคนจำที่สัญญากับผมต้นคลิปได้ไหมครับ ผมอธิบายเป็นยังไงหรืออยากให้ผมปรับอะไร อยากให้ผมเอาอะไรมาสอน หรือว่าที่ทำอยู่แล้วมันดีหรือมันไม่ดียังไงเนี่ย รบกวนบอกหน่อยครับ ความเห็นของทุกคนจะทำให้ผมนำไปปรับปรุง หรือว่าถ้ามันดีอยู่แล้วในการถ่ายทอดแบบนี้ ผมก็จะทำมันออกมาเรื่อยๆครับ ก่อนที่จะดูตัวอย่างต่อไป ผมรบกวนทุกคนคอมเมนต์ไว้ตอนนี้หน่อยได้ไหมครับ ถือว่าเป็นการบอก feedback สิ่งที่ผมต้องการคือผมอยากรู้ครับว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะดูคลิปแบบไหนแนวไหนหรือเทคนิคแบบไหนช่วยบอกหน่อยละกันครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้ชมทุกคนกับผมนะครับ ขอบคุณทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยครับ เราลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งเพื่อเพิ่มความเข้าใจครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนสินทรัพย์แล้ว เรามาใช้ ยู เอส ดี จับคู่กับ Canadian นะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันว่าเราเปิดใน Time Frame ห้า นาทีมานะครับ เราจะทำการตี liquidity อย่างไรนะครับ อันดับแรกหาคู่สินทรัพย์ก่อนนะครับ ตาม checklist ที่ผมบอกเลยเนาะ checklist แรกหาคู่สินทรัพย์ ปรับ time zone หรือว่า set area ของ time zone ครับ จะไม่ใช้ indicator ก็ได้ เซตเองเลยก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้เราใช้ indicator เข้ามาช่วยนะครับ ต่อไปทำการหา liquidity ใน time frame ห้า นาทีครับ ถ้าอย่างจุดตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นราวๆโซนๆนี้นะครับ ทุกคนอาจจะตีว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ swing high ไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าผมจะมองว่าตรงบริเวณนี้ครับก็คือ liquidity ผมก็จะใส่ไว้เลยครับว่ามันคือ liquidity แบบนี้ แล้วด้านล่างล่ะตรงไหนคือ liquidity ถ้าผมมองนะครับที่ key level เนาะ ผมก็จะตีว่ามันคือโซนประมาณแถวๆนี้ครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันยังวิ่งมาไม่ถึงแล้วก็ยังไม่ทำ low เก่านะครับ ดังนั้นพูดง่ายๆก็คือเราจะตี external structure ของมัน แล้วก็จุดที่คาดว่าน่าจะเป็น liquidity ก็คือบริเวณโซนที่มันอาจจะเป็นจุดที่อยู่ของ order blocks ด้วย บริเวณที่มันมีสภาพคล่องไปกองอยู่บริเวณนั้นเยอะๆนั่นเองครับ หลังจากที่ตีแบบนี้ได้แล้วขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรครับ ถ้าตาม checklist นั่นคือการเปิดเข้าไปใน time frame หนึ่ง นาที เพื่อทำการรอเทรดนั่นเอง ผมก็ปรับ time frame ให้เป็น หนึ่ง นาทีแบบนี้เลยครับ และผมก็รอทำการเทรดครับ รอจนกว่า box มันจะขึ้นมานะครับ ของ New York Zone เนาะ ในที่นี้นะครับ New York Session ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และมันก็วิ่งลงมาเกี่ยวเจ้าตัว liquidity ของเรา ทีนี้ครับหลายคนอาจจะบอกว่า เออ ถ้าเกิดว่าผมไม่ถนัดที่จะตีตัวดูตัว เอ็ม เอส เอส หรือว่าจะดูตัวโครงสร้างเนี่ย ผมมีอะไรช่วยไหมครับ วิธีง่ายๆนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามี indicator ก็ใช้ indicator ก็ได้ครับ ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า zigzag plus plus นะครับ จะเจอคนนี้ คลิกเข้าไปแบบนี้เลยครับ พอคลิก zigzag เข้าไปแล้วจะเจอแบบนี้นะครับ หน้าต่างมันจะดูแบบยุ่งๆหน่อยนะครับ ให้เราทำการเปิดการตั้งค่าของ zigzag ขึ้นมานะครับ แล้วคลิกไปที่คำว่า style นะครับ เอา scanning direction ออกครับ เอา labels ออกครับ หลังจากนั้นกดโอเคไปเลย ตอนนี้เราจะได้ตัว structure ที่สามารถจะวาด เอ็ม เอส เอส ได้บริเวณนี้แล้ว ทีนี้เรารอให้กราฟราคามันวิ่งไปก่อนครับ ทุกคนจำได้ไหมครับว่าณตรงนี้นะครับ หลังจากที่ start ตัว New York Session แล้วใช่ไหมครับ มันวิ่งลงมาเหยียบในโซนของ liquidity แล้ว และอยู่ดีๆนะครับ มันก็ทำการ เอ็ม เอส เอส ที่บริเวณนี้ครับ ผมทำการตีเลยแบบนี้ครับ ด้วยการใช้เครื่องมือ Trend Line บริเวณนี้ แล้วก็เขียนไว้เลยว่ามันคือ เอ็ม เอส เอส เมื่อเกิด เอ็ม เอส เอส แบบนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำนั่นคือการหาเจ้าตัว Fair Value Gap นั่นเองครับ เจ้า Zigzag เนี่ยผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ดังนั้นผมปิดไปเลยสำหรับคนที่ใช้ indicator สายฟรีมันก็อาจจะใช้ได้แค่ สอง ตัว ดังนั้นใช้เฉพาะที่จำเป็น หลังจากนั้นเปิดเจ้า Fair Value Gap ออกมา บริเวณนี้จริงๆ ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ เพราะว่าเราสามารถหา Fair Value Gap ได้ง่ายมากๆ ก็คือการตีที่ตัวไส้เทียนแท่งก่อนหน้า แล้วก็มองไปที่แท่งข้ามไปโดยเว้นแท่งกลางไว้ ในที่นี้ทุกคนจะสามารถตี Fair Value Gap ได้ก็คือแบบนี้เลย เมื่อได้ Fair Value Gap แบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการตั้ง Limit Order ที่บริเวณ Fair Value Gap แบบนี้ และเจ้า Stop Loss นะครับ เราก็จะเอาไว้โครงสร้างล่าสุด คำถามคือพี่ครับโครงสร้างล่าสุดล่ะ ก็ดูใน Zigzag ไงครับ ก็บริเวณนี้ก็คือโครงสร้างล่าสุด ผมปิด Zigzag ไป วิธีการที่ผมเปิดหรือผมปิดแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ใช้ indicator ได้แค่ สอง ตัวเนาะ เราทำแบบนี้หรือว่าเราจะไม่ใช้ indicator เลยเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะ indicator ที่ผมบอกเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนมองตลาดหรือตีเป็นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะปล่อยให้กราฟมัน run ไป เพราะตอนนี้เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าการเทรดครั้งนี้เนี่ยผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับออเดอร์ที่เราเปิดไว้เนี่ยมันจะถูกมาเกี่ยวหรือเปล่า ตอนนี้นะครับราคาก็วิ่งลงมาหาเจ้าตัว Fair Value Gap ที่ผมทำการตีไว้แล้ว และก็เกี่ยวออเดอร์ของเราไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะได้กำไรหรือเปล่า เราก็รอไปครับ ตอนนี้นะครับผลการเทรดก็ออกมาว่าเราได้กำไรจากการเข้าเล่นไม้นี้ด้วย อาร์ อาร์ ประมาณ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับ การเทรดด้วยระบบ ICT ใน Time Frame หนึ่ง นาที ผมบอกแบบนี้ก่อนว่ามันไม่ใช่การเทรดที่ทุกคนต้องนำไปเทรดแบบวิธีการเทรดแบบนี้คือวิธีการเทรดที่ดีที่สุด ผมอยากมองให้ทุกระบบเทรด ไม่ว่าจะเป็นการเทรดด้วย Price Action การเทรดกราฟเปล่า การเทรด strategy ต่างๆ Elliott Wave การเทรด Pattern Harmonic ต่างๆ มันเป็นกลยุทธ์ทุกอย่างในการเทรด ล้วนแล้วแต่มองถึงจิตวิทยาในการเทรดของคนในตลาดทั้งสิ้นครับ อยากให้นำกลยุทธ์นี้เอาไป add ไว้ในหนึ่งกลยุทธ์ที่ตัวเองสามารถจะนำไปใช้ได้อนาคต หรือพูดง่ายๆก็คือถ้าตลาดออกมาเป็นแบบไหนมีโอกาสในการเทรดหน้าไหน เช่นเปิดตลาดออกมา ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ New York Time Zone นี่ เราก็อาจจะเอากลยุทธ์ใน Time Frame หนึ่ง นาทีมาใช้ ถ้าหากว่าเราเหมาะกับการเทรดณตอนนั้นๆ ให้เป็น Time Frame หนึ่ง นาทีครับ และเมื่อผมพูดแบบนี้แน่นอนว่าการทำแบบนี้มันหนีไม่พ้นการ Back Test ครับ เพื่อนๆคนไหนที่จะนำระบบแบบนี้ไปเล่นตามผมเนี่ย ต้องนำไป Back Test ดูก่อน เพื่อให้ยืนยันและมั่นใจก่อนครับว่า สิ่งที่ทุกคนรู้ สิ่งที่ทุกคนเห็นมา สิ่งที่ทุกคนอ่านมาหรือฟังมานั้นมันเป็นเรื่องจริง อย่าเชื่อเพียงเพราะแค่ผมบอก หรืออย่าเชื่อเพียงเพราะแค่อ่านมาจากที่ไหน ทุกคนให้เชื่อจากการลงมือทำและการ back test ด้วยตัวเองครับ ถ้าเกิดว่ามันใช้แล้ว work ค่อยนำมันไปใช้ในตลาดจริง สำหรับวันนี้ผมมีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สัญญาว่าถ้ามีเวลาจะเข้ามาตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ